วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัชวาล สงจันทร์ หัวหน้าฝ่ายออกแบบระบบชลประทานที่หนึ่ง และนายธนพงษ์เชื้อสำราญ หัวหน้าฝ่ายออกแบบระบบชลประทานที่สอง สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม พร้อมคณะ ลงพื้นที่เป็นครั้งที่สอง เพื่อสรุปรูปแบบรายละเอียดงาน แก้ไขแบบโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย พร้อมทางพิจารณาเพิ่มเติมรายละเอียดแบบ โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย และโครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพหัวงานฝายแม่ยม จังหวัดแพร่ ในการนี้นายไพฑูรย์กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ พร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด ชี้แจงรายละเอียด พร้อมนำคณะลงพื้นที่ดูงาน พร้อมตรวจสอบจุดก่อสร้างที่เป็นปัญหาอุปสรรค จำเป็นจะต้องพิจารณาปรับรายละเอียด หรือแก้ไขแบบก่อสร้าง เพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกิดประสิทธิภาพ ตรงตามความต้องการของราษฎรและเกิดประโยชน์สูงสุด โดยภายหลังการลงพื้นที่ดูงาน ได้ร่วมประชุมหารือกันระหว่างสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม และบริษัทผู้รับจ้าง ณ ห้องประชุมอาคารที่ทำการชั่วคราว ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายไพฑูรย์กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ พร้อมด้วยทีมงานบริหารสัญญา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่บริเวณคลองระบายน้ำ พื้นที่ตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์โดยได้วางแผนและกำหนดแนวทางในการปรับแนวคลอง ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ ในบริเวณพื้นที่ที่ราษฎรบุกรุก รุกล้ำ และการรื้อย้ายเสาไฟฟ้า กีดขวางแนวก่อสร้าง เพื่อให้เป็นข้อมูลประกอบการติดตามเร่งรัด ในแต่ละช่วงเวลาต่อไป วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นายสุนทร คำศรีเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ห้า มอบหมายให้นายปรีชา รักศิลป์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง ร่วมกับฝ่ายจัดหาที่ดินที่หนึ่ง ส่วนจัดหาที่ดินที่สอง ประชุมเกษตรกรในบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ สถานีสูบน้ำแห่งที่หนึ่งบ้านดงหม้อทอง ประตูระบายน้ำบ้านห้วยทราย พร้อมระบบส่งน้ำ พัฒนาลุ่มน้ำสงคราม จังหวัดสกลนคร และกำหนดนัดหมายการตรวจสอบทรัพย์สิน ซึ่งจะดำเนินการในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการตรวจสอบความคิดเห็นของเกษตรกรที่เข้าร่วมประชุม ทุกคนมีความต้องการให้เร่งรัดการดำเนินการก่อสร้าง ณ ศาลากลางบ้านดงหม้อทอง หมู่ที่ เก้า ตำบลหม้อทองใต้ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายยุทธเขตยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบเอ็ด เป็นประธานในการประชุมติดตามเร่งรัดการจัดหาที่ดิน งานก่อสร้างระบบชลประทาน โครงการห้วยสมง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเร่งรัดการดำเนินการด้านการจัดหาที่ดิน การเร่งเตรียมความพร้อม สำหรับการส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับจ้างในการก่อสร้างระบบชลประทาน โดยมีนายสุจินต์ชัยวัน หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดินที่หนึ่ง นายอัครวัฒน์พัฒนาไพศาล หัวหน้าสายงานสำรวจรังวัดเพื่อการชลประทานที่ห้า นายจำรัดตาเสน หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายสุเทพแหลมทอง หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่ง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหน้าห้องประชุมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบเอ็ด กรมชลประทานปากเกร็ด ตำบลบางตลาด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธรรมนูญอินนุช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบสี่ และนายเฉลิมวัฒน์ อินทชัยศรี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สาม เข้าพบนายณัฐชัย นามภูลสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายจงรัก เพชรเสน นายอำเภอท่ายาง และนายกองโทสมศักดิ์ แย้มพันนุ้ย นายอำเภอชะอำ รายงานความก้าวหน้าและแผนการดำเนินงานด้านการจัดหาที่ดิน เพื่อก่อสร้างโครงการบรรเทาอุทกภัย พื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่าง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี